สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครู Chayanisa Suwan คุณครูทิพย์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูทิพย์จะมาสอนในหน่วยหนูน้อยน่ารักเรื่องมารยาทในการฟังพูด เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
มารยาทในการฟัง การเป็นผู้มีมารยาทในการเป็นผู้ฟังที่ดีนั้น ถือเป็นการให้เกียรติกัน ดังนี้ หนึ่ง ตั้งใจฟังมองตาผู้พูด สอง ไม่พูดคุยกันเสียงดัง ทำให้เกิดความรำคาญแก่เพื่อนข้างๆ สาม ไม่ควรแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมขณะรับฟัง สี่ ยกมือถ้าต้องการถาม มารยาทในการพูด คือผู้ที่มีกิริยาวาจาเรียบร้อย ดังนี้ หนึ่ง พูดจาสุภาพอ่อนหวาน ลงท้ายด้วยคำว่า ค่ะ ครับ สอง ไม่แย่งกันพูด สาม ไม่พูดจาหยาบคาย สี่ ไม่พูดจาเสียงดัง ถ้านักเรียนปฏิบัติได้ นักเรียนจะเป็นเด็กที่น่ารักเลยนะคะ วันนี้คุณครู Chayanisa Suwan ก็มีนิทานมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ เรื่องนางฟ้าพูดเพราะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาชมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง นางฟ้าพูดเพราะ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนนางฟ้า มีนางฟ้าน้อยสององค์เป็นพี่น้องกัน แต่กลับไม่มีอะไรเหมือนกันเลยสักนิด นางฟ้าคนพี่ชื่อมะลิ มะลิเป็นนางฟ้าที่มีหน้าตาขี้เหร่ ส่วนนางฟ้าคนน้องชื่อชบา ชบาเป็นนางฟ้าที่มีหน้าตาน่ารัก ชบานั้นแม้จะมีหน้าตาสวยน่ารัก แต่ชบาก็เป็นนางฟ้าที่พูดไม่เพราะ ชบาพูดจาไม่อ่อนหวาน ไม่มีหางเสียง เวลาที่ผู้ใหญ่พูดด้วย ชบาจะตอบโดยไม่มีคำว่า ค่ะ ลงท้าย อืม อร่อยดีแม่ ตรงกันข้ามกับมะลิที่มีหน้าตาขี้เหร่ แต่มะลิก็เป็นนางฟ้าที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานมาก เวลาที่มะลิพูดกับใครก็ตาม มะลิจะพูดลงท้ายด้วยคำว่า ค่ะ ทุกครั้ง ขอบคุณค่ะแม่ วันหนึ่ง คุณแม่พานางฟ้าทั้งสองไปเที่ยวที่บ้านคุณยาย ทั้งคู่ต่างดีใจมาก เพราะคุณยายเป็นนางฟ้าที่ใจดีมาก และมีพรวิเศษดีๆให้ทุกคนเสมอ ทั้งสองอยากได้พรวิเศษจากคุณยายนางฟ้ามาก พอไปถึงบ้านคุณยาย มะลิก็ยกมือไหว้คุณยายและพูดว่า สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายจึงชมว่ามะลิเป็นเด็กน่ารัก แต่ชบาไม่ยอมยกมือไหว้คุณยาย ชบาเอาแต่ถามว่ายายมีขนมอะไรให้กินบ้าง จนคุณแม่ต้องเตือนให้ชบาสวัสดีคุณยาย ชบาทำนิสัยไม่น่ารักให้คุณยายเห็น ตลอดเวลาที่อยู่บ้านคุณยาย ชบาคนสวยไม่ยอมพูดค่ะ กับคุณยายเลย ตรงกันข้ามกับมะลิผู้แสนจะขี้เหร่ มะลิพูดค่ะ กับทุกคน โดยเฉพาะเวลาที่ขอร้องให้ใครช่วยทำอะไรให้ มะลิจะพูดด้วยคำพูดที่สุภาพอ่อนโยน เมื่อถึงเวลาต้องกลับบ้าน คุณยายได้ให้ของขวัญชบาและมะลิคนละกล่อง มะลิผู้ขี้เหร่ยกมือไหว้และพูดคำว่า ขอบพระคุณค่ะคุณยาย ส่วนชบาคนสวยยกมือไหว้แต่ไม่ยอมพูดขอบพระคุณค่ะคุณยาย ก่อนจะออกจากบ้านคุณยาย มะลิยังยกมือไหว้และพูดว่า ลาก่อนค่ะ แต่ชบาไม่ทำอะไรเลย พอกลับถึงบ้าน นางฟ้าทั้งสองก็รีบเปิดกล่องของขวัญกัน เพราะอยากรู้ว่าคุณยายจะให้พรวิเศษอะไรมาบ้าง ทันทีที่
มะลิก็เปิดกล่อง
มะลิก็มีหน้าตาที่น่ารักขึ้นสวยขึ้น นั่นเป็นเพราะคำพูดที่ไพเราะทำให้หน้าตาสวยงามขึ้นได้ ส่วนชบานั้นกลับมีหน้าตาขี้เหร่ทำให้ชบาตกใจมาก นั่นเป็นเพราะคำพูดและกิริยาที่น่าเกลียดทำให้หน้าตาน่าเกลียดได้เช่นกัน คุณยายให้พรว่าเมื่อไหร่ที่ชบาพูดจาไพเราะและทำกิริยาที่สุภาพอ่อนโยนมากขึ้น พรนั้นจะทำให้ชบามีหน้าตาสวยขึ้นสวยขึ้น ตั้งแต่นั้นมาชบาก็พูดจาไพเราะขึ้นมากและทำนิสัยดีขึ้น ชบาจึงกลับสวยน่ารักเหมือนเดิม เด็กๆควรพูดจาไพเราะด้วยนะคะ จะได้เป็นที่รักของทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะ นิทานเรื่องนางฟ้าพูดเพราะ เด็กๆอยากเป็นนางฟ้า อยากเป็นเด็กที่พูดเพราะกันไหมคะ ถ้าอยากเป็น เวลาเด็กๆพูดทุกครั้งต้องลงท้ายด้วยคำว่า ค่ะ ครับ ทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครู Chayanisa Suwan ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในโอกาสครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ